ตอบคำถามเคสฝ้าจากมุกดาหารที่มีผิวแพ้ง่าย ทาครีมอะไรก็แสบแดง วันนี้นะคะเกดจะมาไขข้อข้องใจค่ะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมีเคสคล้ายๆกันใกล้ๆกันจะได้รับฟังแล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ฟื้นฟูดีขึ้นหายแสบแดง กับเคสนี้นะคะ ก็มาปรึกษาว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ครีมแรงสารแรงมาอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้อะไรรู้สึกแสบผิวไปหมด แม้แต่กันแดดก็ใช้ไม่ได้ ทาเข้าไปปุ๊บก็คือจะรู้สึกแสบๆคันๆ ทีนี้จะทำอย่างไรบ้าง เกดก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าครีมที่คุณใช้อยู่มีอาการแสบแดงแสบคันต้องหยุดใช้ทันที ไม่ว่าจะเป็นครีม ไม่ว่าจะเป็นสบู่ล้างหน้า หรือว่าจะเป็นกันแดดทุกสิ่งอย่าง ถ้าเกิดว่ายังเกิดการระคายเคืองคุณต้องหยุดใช้ค่ะ เพื่อรอให้ผิวเนี่ยพักฟื้นเหมือนการพักฟื้นนะคะ ก็คือพักหน้าจากการรบกวนผิวไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่ขัดไม่ลอกไม่สครับ หรือว่าแม้แต่ไม่เอามือไปแกะเกาอะไรต่างๆนะคะ ลองพักหน้าล้างหน้าด้วยน้ำเย็น พอห่างจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเคยแพ้มาสัก 7 วัน 10 วันดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้น อันนี้ต้องเริ่มกันใหม่ค่ะ เริ่มด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สาร และสิ่งหนึ่งนะคะที่ลูกค้ารีวิวมาต้องขอบคุณมากๆ ลูกค้าจากมุกดาหารบอกว่าใช้อะไรแทบไม่ได้เลย กันแดดยี่ห้ออื่นก็จะรู้สึกแสบคัน จริงๆแล้วเกดจะแนะนำลูกค้านะคะ กันแดดยังมีความจำเป็น เพราะว่า UV จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันระคายเคืองเพิ่มได้ สิ่งที่คุณจะเลือกกันแดดที่ควรจะเลือกนะคะ ก็คือเป็นกันแดดแบบ Physical Sunscreen ก็คือกันแดดแบบกายภาพ ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์ 2 อย่างนี้ถ้าเกิดมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในนั้นก็ถือว่าเป็นกันแดดแบบกายภาพ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นกันแดดแบบกายภาพเขาจะสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง และโอกาสการแพ้น้อยมากๆ จึงเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวที่ระคายเคืองอยู่ ก็เป็นข้อแนะนำดีๆนะคะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของผิวเรื่องของอาการแสบแดงแสบคัน กับเคสนี้เช่นกัน ลูกค้าจากมุกดาหารบอกว่าพอใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำเป็น Physical Sunscreen เป็นกันแดดที่เป็นเนื้อ BB ซึ่งปกติไม่เคยลองไม่เคยใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่คันไม่แสบ แล้วก็พกมาที่ทำงานมาใช้ได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ทาเข้าไปปุ๊บก็รู้สึกว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะด้วย ก็จึงไม่เกิดอาการระคายเคืองหรือว่าอุดตันนะคะ และก็ล้างออกง่าย ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยก็ต้องเลือกแบบที่ล้างออกง่ายด้วย ทำความสะอาดให้เพียงพอ เพราะยิ่งถ้าเกิดทำความสะอาดยาก คุณทาหนาโบกเยอะหรือว่าโบกหลายชั้น ครีมหลายอย่าง โบกรองพื้นหนาเปอะเลยนะคะ อันนี้ถ้าล้างออกไม่หมดแน่นอน ผิวที่แพ้ง่ายยิ่งระคายเคืองสิวขึ้นเลยค่ะ สิวก็อุดตันด้วย ทีนี้หลังจากที่ผ่านขั้นตอนละตัวกันแดดใช้ได้ ก็มาตัวบำรุง เพราะคนเราต้องบำรุงนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าอายุมากๆ เคสนี้ 50 บวกละ ก็ต้องบำรุง เราก็ต้องเลือกตัวที่ตอบโจทย์ สิ่งที่เป็นฝ้าอยู่ก็คือลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ต้องเลี่ยงเลยพวกสารแรงไฮโดรควิโนนห้ามใช้ค่ะ หรือว่าตัวที่มีสารสเตียรอยด์ก็ห้ามใช้เช่นกัน หรือเป็นประเภท AHA BHA ที่มีการกัดลอกผลัดเซลล์ผิวค่อนข้างแรง ตัวพวกนี้ห้ามใช้งดใช้นะคะ รวมไปถึงเรตินอลด้วย เราก็ไม่แนะนำ สิ่งที่เราแนะนำก็คือจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างใส่พวกชะเอมเทศก็ได้ หรืออัลฟาอาบูตินจากพวกผลเบอร์รี่ ก็จะส่งผลที่ดีกับผิวด้วย ค่อยๆผลัดเซลล์ผิวจะปลอดภัย แล้วก็ไม่กัดลอกค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองแบบที่เคสลูกค้าท่านนี้มุกดาหารใช้กันมา แล้วก็เราแนะนำกับลูกค้าหลายๆ คนที่มีปัญหาผิวในเรื่องของการที่แพ้สารมาใช้อะไรแล้วดี วันนี้แนะนำนะคะมี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ไม่กัดลอก และยังเติมน้ำให้ผิวให้ชุ่มชื้นด้วย กับบีบีกันแดด KETHY นะคะ ตัวที่ 2 SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้จะเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์เราก็แนะนำลูกค้าเช่นกัน ใช้ดีใช้เยี่ยมมากๆ และตัวสุดท้ายค่ะสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟต แนะนำเลยนะคะชุดนี้ทักเข้ามาได้ค่ะสำหรับคน